สถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว สกัดแก๊งโจรเขมรใช้บัตรประจำตัวประชาชนคนไทย ขอเช่ารถจักรยานยนต์ในตลาดโรงเกลือ จากนั้นครับได้ลักลอบขับข้ามชายแดนไปส่งให้พ่อค้าชาวเขมร สามารถจับกุมได้สองคน ตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองลึกจังหวัดสระแก้ว จับกุมนายแป๊กแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี และนายวันดาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวเขมรอาศัยอยู่บ้านบึงตาวน ตำบลบึงตาวน อำเภอบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา พร้อมรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจำนวนสองคัน ซึ่งผู้ต้องหาดังกล่าวเป็นแก๊งโจรขโมย ลักลอบเข้ารถนะครับจักรยานยนต์ในตลาดโรงเกลือ โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนคนไทยเป็นหลักฐาน ในการเช่าหลังจากการเช่ารถแล้ว จะลักลอบขับข้ามชายแดนด้านอำเภอตาพระยาส่ง ขายในพ่อค้าชาวเขมรจนถูกตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองลึกจับกุมได้ ขณะกำลังขับรถจักรยานยนต์จะข้ามชายแดน โดยก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีแก๊งโจรเขมรมีพฤติกรรมดังกล่าว จึงได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตลาดโรงเกลือ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง และทำการจับกุมอย่างเข้มงวด และจากการสอบสวนโดยผ่านล่ามแปลภาษากัมพูชา ผู้ต้องหาชาวเขมรทั้งสอง ยอมรับสารภาพว่าได้ทำการลักลอบข้ามชายแดนด้านอำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว แล้วขึ้นรถยนต์โดยสารจากอำเภอตาพระยามาลงที่ตลาดโรงเกลือ จากนั้นได้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนคนไทย ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองอ้างว่าเก็บได้ มาใช้เป็นเอกสารประกอบการเช่ารถ จากนั้นก็จะขับข้ามชายแดนตามช่องทางป่า เพื่อส่งรถให้กับพ่อค้าชาวเขมรเคยทำมาแล้วหลายครั้ง ราคาจะอยู่ที่ประมาณคันละ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของรถด้วย หลังจากสอบสวนเสร็จเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ